สวัสดีครับ ผมทรงนะครับ CEO บริษัทบนกองเงินกองทองนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ก่อนจบสิ้นปีนี้เนี่ยมาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะครับ ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วก็เป็นสมาชิกในเครือข่าย BNI ด้วยนะครับ พร้อมร่วมค้นหากุญแจชิ้นที่สำคัญก็คือ งานลดต้นทุนด้วยการวางแผนภาษี เพิ่มกำไรก่อนจบสิ้นปี 68 พร้อมทำให้ธุรกิจเราเติบโตด้วยเครือข่ายเพื่อนๆจาก BNI ครับ ในงานนี้นะครับทุกคนจะพบกับการเรียนรู้นะครับ ทางด้านของวิธีการบริหารต้นทุนภาษีอย่างมืออาชีพ และอย่างชาญฉลาดด้วย พร้อมเทคนิคในการเพิ่มกำไรแต่ไม่เพิ่มความเสี่ยงนะครับ และสุดท้ายครับ เราได้ใช้ประโยชน์จากเครือข่ายเพื่อนๆ BNI นะครับ ในการที่จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด พร้อมต่อไปจนถึงสิ้นปี 69 ด้วย ถ้าเกิดทุกคนนะครับสนใจนะครับและพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเราเองนะครับ เข้ามาร่วมงานนี้และเข้ามาร่วมเจอกับเพื่อนๆ เพื่อทำให้ธุรกิจของเราเติบโตได้ไกลขึ้นนะครับ 27 พฤศจิกายนนี้นะครับ ลงทะเบียนเข้ามาพบกันได้เลยครับ